มาเป็นลูกพ่อพ่อแม่แม่หมอลำเสียงวิหคสุคน เป็นที่รัก เป็นลูกกตัญญูของคุณปู่คุณย่าไปนำพ่อเด้อลูก ดูแลปู่กับย่าคือที่อีหล่าฝันไว้ ได้ซื้อที่สร้างบ้านมีเฮือนมีซาน พาปู่พาย่าเฮาร่ำเฮารวยเด้อลูก พาหมอลำเสียงวิหคร่ำรวยเด้อลูกเด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนคลับวงหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร แฟนคลับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ที่น่ารักทุกท่าน ทักทายกันคือเก่ากับเรื่องของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ลูกสาวหล่าของพ่อจ๋านกพงศกร หลังจากที่อิหล่าอ๊ะอายกลับบ้านโนนพยอม ที่จังหวัดมหาสารคาม 2-3 มื้อที่ผ่านมา ณ ตอนนี้น้องได้ทำเรื่องย้ายโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องคะ FC แฟนคลับทุกท่าน สิ้นสุดการรอคอยแล้วเด้อพี่น้อง จากนี้ไปน้องอ๊ะอายสิได้ไปเรียนต่อที่อุดรธานี อยู่กับพ่อจ๋าแล้วนะคะ บ่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาอีกเนาะค่ะ อีกอย่างน้องมักเมารถ ได้ลดการเดินทางคงสิดีขึ้น วันเสาร์นี้อีหล่าคงสิกลับไปที่อุดรธานีแล้วนะคะ ไปเรียนโรงเรียนใหม่ ได้พ้อเพื่อนใหม่ๆ เพิ่นคือสิตื่นเต้นเนาะพี่น้อง แต่บ่น่าเป็นห่วงเนาะค่ะ อีหล่าอ๊ะอายเป็นคนเก่งฉลาด คงสิเข้ากับเพื่อนๆได้ง่าย แล้วน้องอ๊ะอายก็เป็นตาฮัก เชื่อว่าเพื่อนๆที่โรงเรียนใหม่พร้อมกับคุณครูคงสิให้การต้อนรับเป็นอย่างดี พี่น้องเอ้ย พ่อนกพงศกรกลับไปขึ้นเวทีกับหมอลำแพรวพราวแสงทอง ที่กรุงเทพ FC แฟนคลับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะพี่น้อง มาหุ้มมาหอมมาขอถ่ายรูปนำเป็นจำนวนบ่น้อยค่ะ เห็นแล้วก็ดีใจนำนกพงศกรค่ะ แล้วก็เป็นตาสะออนช่วงที่เพิ่นอยู่บนเวทีค่ะพี่น้อง ได้มาลัยจากแฟนคลับล้นหลามเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นยังมีแฟนคลับได้นำของฝากมาฝากให้อีหล่าอ๊ะอาย เป็นจำนวนบ่น้อยเลยพี่น้อง เห็นแล้วดีใจปลื้มใจนำ น้องมีแฟนคลับให้ความฮักความเมตตามากมาย ส่วนพ่อนกจากที่ปกติแล้วก็มีแฟนคลับฮักและติดตามอยู่แล้ว ยิ่งมีลูกสาวหล่าอ๊ะอาย สกุณาพร มาอยู่ในการดูแลของพ่อนกพงศกร ยิ่งเฮ็ดให้ FC แฟนคลับฮัก และให้ความสนใจหลายขึ้นเนาะค่ะ ด้วยความดีของนกพงศกรที่คิดดีทำดี แฟนคลับที่เพิ่นติดตามความเคลื่อนไหว เพิ่นยิ่งอยากสนับสนุน ในอนาคตวงหมอลำเสียงวิหค จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ด้านการแสดงทุกคนในวงแสดงเก่งกันทุกคนเลยนะคะ บทบาทของทุกคนนี่จัดเต็มเลยนะคะ ตามที่เราได้ชมเนาะ ต่อไปน้องอ๊ะอายต้องเป็นอีกหนึ่งตัวแสดงที่สำคัญในวง อิหล่าเรียนรู้ได้เร็ว มีความกล้าแสดง บ่อายสุดยอดหลายค่ะ พี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านคอยติดตามอิหล่าอ๊ะอายกับพ่อจ๋านกพงศกรกันไปตลอดนะคะ ให้น้องได้ถึงฝัน พาย่ากับปู่มีบ้านเป็นของตัวเอง ต่อไปก็สิได้มีความฮักความอบอุ่นอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะค่ะ ส่วนความอบอุ่นที่พ่อนกพงศกรมอบให้อิหล่าก็ถือว่าเติมเต็มให้อิหล่ามากมายเลยนะคะ พร้อมกับทีมงานวงเสียงวิหคเพิ่นก็ดูแลอิหล่าอ๊ะอายกันเป็นอย่างดีทุกคนเลยนะคะ ตามที่เราได้ติดตามเบิ่งเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจช่องคุณแม่มาแชร์ ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
อร่อยไหมลูก เออ วันนี้สวยมาก เผ็ดปานใดก็กินได้ค่ะพี่น้องมื้อนี้เก่งขนาด หิวข้าวเหรอ
จ้ะ
ไปซ้อมหนูไปซ้อมเพลงใช่ไหม
จ้ะ
ไปซ้อมละคร <laughs> มามีเอาข้าวผัดมาให้ค่ะ
หนูยังไม่เห็น
กินได้เซยแม่แต่มาห้องไปเผ็ดแม่
ครับเอาพักลูก
น่านมาแล้วหิวข้าวพอดีพ่อก็หิวติพ่อ
ครับ เอาไว้ให้น้องก็ได้
เออไว้ข้างนอกเอาไปมีข้าวผัดกุ้งส้มตำ